สวัสดีครับสมาชิกชาวนาซาร่าทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้สนใจในคอนเซปต์ธุรกิจออนไลน์นะครับออนไลน์อัจฉริยะ ห้าร้อย แลกล้านนะครับสำหรับ Nasara Innovative Online Business Model SIBM หรือว่า ซิป นั่นเองนะฮะจะเป็นการขยายความนะสำหรับเรื่องของสรุปง่ายๆครับว่าเราทำเงินอย่างไรนะครับสมัคร ห้าร้อย เนี่ยเงินจะมาจากไหนบ้างเมื่อเมื่อทำตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะเงินจะเกิดอย่างไรบ้างนะโอเคเรามาดูครับหลายๆท่านก็ถามมานะครับว่าเอ๊ะในฐานะเราเป็นคนใหม่เนี่ยห้าร้อยบาทแล้วเงินมันจะมาจากไหนบ้างเมื่อเราทำคอนเซปต์ออนไลน์ตรงนี้นะฮะเอามาดูกันสรุปง่ายๆนะครับว่าออนไลน์ของเรารายได้มาจากไหนนะครับสรุปข้อแรกเลย เมื่อสมัครห้าร้อยบาทมาปึ้งเนี่ยเราได้ทั้งหมดสิทธิประโยชน์เจ็ดเด้งถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสรุปเลยเจ็ดเด้งนั้นภายในนั้นจะมีเรื่องของการทำเงินด้วยทำเงินช่องแรกก็คือว่าเราได้เว็บไซต์ของตัวเองนะเป็นเว็บช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมูลค่าเกือบ สองแสน บาทนะฮะในชื่อของเราเองนะฮะเราไปโปรโมทที่โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรก็ได้นะครับโปรโมทสินค้าไปแชร์โพสต์แชร์ข้อความที่เกี่ยวกับห้องสินค้าก็ได้นะครับให้คนรู้จักนะฮะรู้จักแบรนด์ของเรานะฮะแล้วก็อาจจะเลือกซื้อสินค้าเข้ามาถ้าสมาชิกหรือว่าคนสนใจมีการซื้อสินค้าเข้ามานะเราก็จะได้รับกำไรส่วนต่างอยู่ที่ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหลักพันบาทต่อชิ้นนะฮะโดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยไม่ต้องมีหน้าร้านนะครับ โปรโมทอย่างเดียวเขามีการซื้อสินค้าเข้ามาโอนเงินเข้าบริษัทบริษัทส่งสินค้าให้ถึงบ้านเขาเลยฟรีนะฮะโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าขนส่งนั่นเองนะฮะ ง่ายๆเลยเพราะฉะนั้น เราได้เว็บไซต์ไปช้อปปิ้งออนไลน์นะเราหน้าที่ของเราคือโปรโมทอย่างเดียวนะฮะเราโปรโมทเราโฆษณาทำให้คนรู้จักสินค้าของเรานะโปรโมทแล้วใช้คอนเทนต์เนื้อหาดีๆโดนๆเรื่องของสุขภาพก็ได้เรื่องของสวยใสปิ๊งฟุ้งฟิ้งฟินเฟอร์เรื่องของการอะไรฮะกระตุ้นสเต็มเซลล์ในการย้อนวัยหน้าเด้งหน้าใสหน้าเด็กนั่นเองฮะและก็หลายๆองค์ประกอบครับเรื่องของสุขภาพองค์รวมนะฮะหรือว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวก็ได้นะครับอันนี้คือรายได้จากการที่เราได้เว็บไซต์ไปแล้วนะฮะในชื่อของเราเองเนี่ย สองแสนกว่าบาทนะฮะเราไปโปรโมทขายของออนไลน์ก็ได้นะครับนะนี่คือในส่วนของกำไรขายปลีกอยู่ที่ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะอันนี้แบบแรกนะฮะรายได้มาจากไหนบ้าง รายได้แบบที่สองครับก็คือเรานะฮะเป็นเจ้าของร้านค้าเราลงทุนอยู่ที่ห้าร้อยบาทถูกไหมครับเราก็ไปแนะนำคนนะฮะไปคนแนะนำคนที่อยากจะทำธุรกิจแต่ว่าทุนไม่เยอะ แต่มองว่าห้าร้อยบาทนั้นคุ้มก็ขายคอนเซ็ปต์ว่าเจ็ดเด้งที่ได้เนี่ยมีอะไรบ้างเขามองว่าห้าร้อยบาทคุ้มฮะเขาสมัครเข้ามาเราจะได้ค่าแนะนำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นเราแนะนำใครก็ตามนะฮะมาเปิดร้านค้าห้าร้อยบาทกับเราเขาจะได้สิทธิประโยชน์ทั้งหมดเจ็ดเด้งเช่นเดียวกันแต่เราได้หนึ่งร้อยบาทนะฮะแนะนำห้าคนเราได้ห้าร้อยบาท นะแนะนำสิบคนเราได้ หนึ่งพัน แนะนำห้าสิบคนเราได้ ห้าพัน แนะนำหนึ่งร้อยคนเราได้ หนึ่งหมื่น ฮะไม่จำกัดจำนวนนะฮะนี่คือหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเลยต่อร้านค้าที่เราแนะนำเข้ามานะฮะ จะจ่ายผลประโยชน์ทุกวันที่ห้ากับวันที่ยี่สิบของเดือนนะฮะนี่คือในส่วนของจ่ายผลประโยชน์จ่ายเดือนละสองครั้งนั่นเองนะฮะนี่คือผลประโยชน์เนาะเราแนะนำใครเข้ามาตามรูปนะฮะเราไปแนะนำนายกนายขนายคนายเอนายบีนายซีเปิดคนละห้าร้อยบาทเราก็รับคนละหนึ่งร้อยบาทนั่นเองหรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนในการเปิดร้านค้าโอเคไหมฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะนี่คือในส่วนผลประโยชน์ของว่าเราสมัครเข้ามาปุ๊บเงินมาจากไหนบ้างจากการขายกำไรขายปลีกที่เราไม่ต้องพูดเองนะฮะร้านค้าพูดแทนเรา สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่าแนะนำครับ แนะนำได้คนละหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะฮะถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย แล้วก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะฮะในการจะรับผลประโยชน์ออนไลน์อัจฉริยะของเรานะครับ เห็นไหมฮะนี่คือในส่วนของการจ่ายผลประโยชน์ไม่อั้นเลยทีเดียวร้านละหนึ่งร้อยบาทไม่จำกัดจำนวนนะใครเร็วกว่าใครมาก่อนใครเริ่มต้นก่อนรวยนะฮะนี่คือในส่วนของเริ่มต้นง่ายๆครับไม่ต้องรักษายอดด้วยนะครับต่อมาครับเรามีสิทธิ์เป็นสมาชิกในระบบของแฟรนไชส์เครือข่ายสุขภาพขนาดใหญ่ของนาซาร่านะครับซึ่งก็จะมีรายได้ทั้งหมดเจ็ดช่องทางด้วยกันสามารถปรึกษาผู้แนะนำท่านได้ว่าทำอย่างไรนะฮะแล้วก็รายได้ต่อวันจ่ายทั้งหมด สองพัน ถึง สี่หมื่นสองพัน บาทต่อวันหรือ หกหมื่น ถึง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาทต่อเดือนทำอย่างไรนะฮะรายได้ตรงนี้ถือว่ามหาศาลมากเป็นรายได้แบบ passive income รายได้แบบท่อส่งน้ำนะฮะรายได้แบบเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรนะฮะอย่างไรนะฮะนี่คือรายได้ที่เกิดขึ้นปรึกษาผู้แนะนำท่านนะฮะอันนี้ถือว่ามหาศาลมากนะครับต่อมาครับ รายได้เราจะได้อะไรครับก็คือสะสมร้านค้าที่เราแนะนำนะครับในรอบหนึ่งปีหนึ่งปีทุกคนมีเวลาหนึ่งปีนะฮะแนะนำได้ สามพัน ร้านค้าทุกคนสมัครร้านค้าละห้าร้อยบาทถูกต้องไหมครับเราก็จะได้รับร้านค้าละหนึ่งร้อยบาทแสดงว่าเรารับไปจาก สามพัน ร้านค้าเรารับไปทั้งหมด สามแสน บาทอัดฟรีให้อีกฮะเกือบ หกแสน บาทครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Yaris เอ ที หนึ่งจุดสอง อี มูลค่า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีหนึ่งคันนะครับ สามพัน ร้านค้ารับหนึ่งคัน หกพัน ร้านค้ารับ สองพัน เก้าพัน ร้านค้ารับสามคันนะซื้อให้ฟรีเลยถ้าทำตามเงื่อนไขครบตามเงื่อนไขการรับรถนะฮะอันนี้ในส่วนของแนะนำมาครบ สามพัน รับหนึ่งคันนั่นเองสำหรับ Toyota Yaris เอ ที หนึ่งจุดสอง อี นะครับ โอเคเห็นไหมฮะสรุปง่ายๆครับว่าวันนี้ออนไลน์อัจฉริยะของเรานะห้าร้อยแรกร้านนะครับ Nasara Innovative Online Business Model นะฮะทำอย่างไรแล้วรายได้มาจากไหนบ้างนะนี่คือสรุปสั้นๆเลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ